สวัสดีครับ ผมก้อง Autospinn นะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับการเปิดตัวนะครับ รถรุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับ MG EXTENDER นะครับ แต่รอบนี้นะครับ มันเป็นรอบพิเศษสำหรับสื่อมวลชนเท่านั้นนะครับ วันที่ผมมาถ่ายเนี่ย มันเป็นการถ่ายทำก่อนวันเปิดตัวจริงนะครับ และวันเปิดตัวจริงเนี่ย หลาย ๆ ท่านเนี่ย น่าจะได้เห็นกันในงานมอเตอร์โชว์สิ้นเดือนนี้นะครับ อ่ะ เรามาไล่ดูกันเลยนะครับ ทีละส่วนว่ารถ MG EXTENDER คันนี้นะครับ มีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนโฉมอะไรไปบ้างนะครับ แต่หลักๆเลยนะครับ อ่า ผมก็บอกไปก่อนเลยนะครับว่าหน้าตาก็คือเป็นเรียกว่าเป็น minor change ดีกว่า ตัวถังหรือว่าบอดี้ภายในเครื่องยนต์เนี่ยเขายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ แต่หน้าตานะครับสิ่งที่เด่นชัดเลยว่าเขาเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดแล้วนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันตั้งแต่กระจังหน้าเลยนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่ากระจังหน้าของเขาเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ เรียกว่ารับลมเต็มๆเลยนะครับ ก็เป็นในเรื่องการการระบายอากาศแล้วกันนะครับ ตรงตำแหน่งตรงนี้หลาย ๆ ท่านก็รู้สึกว่ามันจะเป็นไฟหน้าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ตอนนี้นะครับเขาได้ดีไซน์ไฟหน้านะครับ อยู่ที่ชุดด้านล่างนะครับอ่าตอนนี้ก็ไฟเปิดไว้ก็จะเห็นนะครับ คือไฟทั้งหมดมีด้วยกัน สาม ดวงนะครับ คือชุดบน สอง ชุดเนี่ยครับ ไฟด้านบนเนี่ยก็เป็นการเปิดไฟหน้านะครับ ชุด สอง ชุดเนี้ยก็จะทำการเปิดไฟเป็นไฟ สอง ทางปกตินะครับ คือเรียกว่าตำแหน่งไฟในระยะใกล้ และอีกด้านบนนะครับ ก็เป็นตำแหน่งไฟในระยะไกลนะครับ แล้วถ้าหลาย ๆ ท่านต้องเปิดไฟสูง ใช้งานไฟสูงก็คือตำแหน่งด้านล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นไฟสูงนั่นเองนะครับ ตอนนี้เป็นระบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ เต็มระบบแล้ว และด้านบนนะครับ ก็คือไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบเต็มระบบเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกับ Daytime Running Light นะครับ อยู่ด้านบน อันเนี้ยผมมองว่ามันค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ ในส่วนตัวผมนะ แล้วเรียกว่ากระบะสมัยเนี้ยคือมีการออกแบบคล้ายๆรถ เอส ยู วี ที่แบบดูหรูหรามากขึ้นนะครับอ่าแล้วสังเกตว่าช่องด้านนี้ก็มีช่องเป็นเป็นตัวแบบคล้ายๆรีดอากาศนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ เพื่อไม่ให้แบบเหมือนถ้ามันมีร่องอย่างเงี้ยครับ ลมมันจะม้วนออกอย่างนี้ แต่เขาอะทำผ่านเหมือนดักอากาศก็ผ่านตัวรถออกไปเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นการออกแบบที่ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับอ่ะเรามาไล่ดูด้านข้างอีกส่วนครับ ด้านข้างเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ชัดเจนเลยครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือตัวล้อนั่นเองนะครับ ล้อเนี่ยเขาให้มาขนาด สิบแปด นิ้วแล้วนะครับ แล้วลายเนี่ยเป็นลายใหม่ คืออันเนี้ยค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมชอบนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่าลายล้อเนี่ยเป็นเหมือน ดำแบบ ดำ metallic อะครับ คือมันไม่ใช่ดำดำไปเลยออกเทาๆหน่อย ปัดหน้าด้วยสีเงานะครับ สลับกันเป็นลาย อันเนี้ยค่อนข้างสวยมากๆเลยครับ ด้านข้างนี่ก็จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีกล้องนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นแบบ double cab นะครับ ก็คือเป็นประตูเปิดแบบตู้กับข้าวนะครับ เป็นกุญแจแบบ keyless นะครับ อ่า เป็นปุ่มกดตรงนี้ แล้วตรงตำแหน่ง อ่าชายล่างตรงนี้ก็เป็นแบบเป็นพลาสติก เอ บี เอส โครงด้านในเป็นโครงเหล็กนั่นเองนะครับ เดี๋ยวด้านในเราพาไปดูครับ ดูรอบๆด้านนอกกันก่อนอ่ะ เดินตามมาเลยครับ ก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัว EXTENDER นะครับ ก็คือตัวเบรกที่เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับสำหรับกระบะเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดขายของตัวกระบะตัวนี้นะครับ มาด้านท้ายก็คือตำแหน่งนี้ครับก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงตรงตำแหน่งด้านนี้สองชิ้นนี้ คือตำแหน่งตรงนี้มันเป็นพลาสติกนะครับ ก็เป็นเหมือนเป็นตัวครอบลงไปตรงนี้เป็นเส้นนำสายตา อันเนี้ยแอบเสียดายนิดนึงครับ ถ้ามันเป็นเส้น แอล อี ดี แบบเป็นไฟจริงนะครับ อันนี้จะดูสวยและดูหรูขึ้นมากว่าปกติของรถกระบะเลยนะครับ อ่าแล้วมีกล้องหลังมาให้กล้องหน้ามาให้นะครับ แต่อย่างนึงเนี่ย ผมว่าอันนี้มันควร เป็นใจความสำคัญของรถกระบะสมัยนี้ที่ควรจะต้องมีนะครับ ก็คือ ไอ้ตัวช่วยผ่อนแรงนะครับ มันควรจะมีมาให้ แต่คันนี้ไม่มีนะครับ ก็ตัวท็อปก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตัวท็อปจะมีหรือเปล่า อ่ะ อันนี้คือรถสมัยเนี้ย มันไม่ได้ คือเรียกว่าคนสมัยนี้ใช้รถอ่ะใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยไอตัวช่วยผ่อนแรงเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างสำคัญครับอ่ะเราไปดูภายในกัน ครับผมตัวนี้ครับอย่างที่บอกนะครับ ภายในอ่ะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรจากรุ่นเดิมนะครับ แต่สิ่งที่ชัดเจนที่เขาเปลี่ยนนะครับ ก็คือตัวเบาะนั่นเองนะครับทำให้ดูแบบมีความหรูหราหรือทันสมัยมากขึ้นนะครับ ก็คือตัวเบาะเป็นสีแบบ สีน้ำตาลตัดกับสีดำอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีแซมแซมด้วยคล้ายๆลายเคปล่านะครับ แล้วก็เดินด้ายด้วยด้ายสีขาวนะครับ ก็ถามว่าดูหรูขึ้นไหมก็ เรียกว่าดูหรูขึ้นนะครับ ก็แอบมีสปอร์ตนิดๆด้วยลายเคปล่าแล้วกัน ถ้าอย่างเงี้ย อันนี้มันแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ ก็ แต่ถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ยก็จะเป็นเบาะดำด้ายแดงนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ มันเป็นตัว ขับสองยกสูงนะครับอันนี้เกียร์ manual ก็ iSmart ก็ยังมีให้เหมือนเดิม ก็พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับต่างๆ อ่า มี push start ให้ แล้วก็กุญแจเป็น keyless นะครับ ก็เรียกความสบายเนี่ย ก็ถือว่า มาให้อย่างครบครันนะครับสำหรับรถกระบะสมัยนี้ก็เทียบเท่ารถเก๋งหรือ เอส ยู วี เลยนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยก็คันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูตัว อ่าเป็นตัวขับสี่ โฟร์ wheel นะครับ สี่ ประตูเนี่ยตัวท็อปใน line up ของเขานะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนก็คือตัวเครื่องยนต์ของเขาก็ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ สองพัน นะครับ แต่ว่าด้วยแรงม้าหรือราคาเนี่ยก็อาจจะแจ้งในวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ กับงานมอเตอร์โชว์นะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูตัวรถก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ครับผมเราก็พามาดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวรุ่นที่เป็นตัว top line-up ของเขาละ เรียกว่าเป็นกระบะที่ใหญ่ที่สุดในเรียกว่าถ้า MG EXTENDER เนี่ยถือว่าเป็นกระบะไซส์ยักษ์อย่างที่เขาโฆษณาไว้นะครับ ก็เรียกว่าใหญ่ที่สุดในตระกูลกระบะทั้งหมดแล้วนะครับอ่ะเรามาดูตัวขับสี่กันนะครับว่าตัวนี้จะมีอะไรแตกต่างกันหรือเปล่า ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือข้างหน้าเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนทั้งตัวไฟหน้านะครับ ก็กระจังหน้าก็เหมือนตัวที่เป็นขับสองนะครับ โดยทั่วไปอ่ะมาด้านข้างกัน ด้านข้างก็ล้อเหมือนกันครับ ก็เป็นตัวเป็นตัวล้อ สิบแปด นิ้วลายใหม่นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสัญลักษณ์ก็คืออย่างที่บอกก็เป็นตัวขับสี่ละตัวนี้ ไฟท้ายจะเหมือนกันไหมก็ เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน ก็สีตัวถังกับกันชนก็สีเดียวกัน อ่าก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เสียดายว่าเขาตัว ควรจะมีตัวช่วยผ่อนแรงนะครับ มันค่อนข้างหนักนะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูภายในด้านหลังนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือว่าเหมือนกับตัวแคปปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ครับผมตัวด้านท้ายก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็คือเป็นสีที่เป็น two-tone นะครับพร้อมกับลายที่อย่างที่บอกนะครับ เป็นลายเพิ่มลาย Kevlar ขึ้นมานะครับ ก็จะมีช่องแอร์ด้านหลังให้ อ่ามี power outlet ให้แต่ไม่ได้มีช่อง ยู เอส บี นะครับ ตัวรถ EXTENDER เนี่ยข้อดีของเขาคือการนั่งนะครับ ด้านท้ายเนี่ยค่อนข้างกว้างทีเดียว คือตำแหน่งการนั่งนะครับ คือตำแหน่งการเอียงของเบาะหรือ ช่วงนั่งของตัวรถเนี่ย ผมถือว่า กว้างกว่าในกระบะทั่วๆไปเลยนะครับ เรียกว่านั่งสบายมากๆเลยนะครับ แล้วตำแหน่งด้านหน้านะครับ ก็มีการตกแต่งคล้ายๆกันนะครับ ก็คือตัวเบาะที่เป็น two-tone นะครับ อย่างที่ผมบอกก็มี iSmart เหมือนเดิม ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ มีปุ่มปรับที่เป็น ขับสองหรือ เอช สี่ หรือว่าเป็นระบบ โฟร์ wheel นั่นเองนะครับ ก็คือปรับง่ายๆตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็ปุ่มต่างๆนะครับ นี่ Eco Power แล้วก็ Lane Keep ต่างๆเนี่ยครับ ก็มีมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ เรียกว่าถือว่าเป็นกระบะที่ให้ของมาค่อนข้างครบเลยนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยที่มีการปรับแต่งก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีอีกคันนึงนะครับที่เป็นไฮไลท์ ถ้าเขาแต่งแล้วเนี่ยจะเป็นไงครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคันสุดท้ายแล้วป่ะ อ่าแล้วอีกไฮไลท์อีกหนึ่งคันของเขานะครับ ก็คือเป็นตัวที่ตกแต่งพิเศษนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือตัวกันชนด้านล่างนะครับเอาเป็นแบบเป็นเหล็กนะครับ พร้อมแบบโลโก้สัญลักษณ์ EXTENDER นะครับ ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ พร้อมกับชุดโป่งนะครับ ชุดโป่งตัวนี้พร้อมกับหมุดหรือดุมเนี่ยอ่าสัญลักษณ์ MG นะครับ อันนี้ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ ก็มาดูด้านข้างนะครับเนี่ยบันไดข้างเขาก็เปลี่ยนก็เป็นแบบเหล็กนะครับ อ่าสองแล้วก็พร้อมกับโลโก้ MG นะครับ กันศาสตร์ด้านบนภายในมีปรับเปลี่ยนอะไรไหมอ่าภายในไม่ได้มีปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ มาดูรอบๆนะครับ พร้อม sport bar นะครับ EXTENDER เนี่ยสัญลักษณ์ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ ตรงตำแหน่งตรงนี้อ่ากันชนด้านหลังอ่าอืมก็ประมาณนี้นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตัวนี้เป็นตัว สี่ ประตูตัวท็อปนะครับ ขับ สี่อ่าไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็โดยรวมนะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางการตกแต่งอีก หนึ่ง คันหรือ หนึ่ง รุ่นนะครับ ที่เพื่อนๆเอาไปใช้ได้นะครับว่าเอ้ยถ้าแต่งออกมาแล้ว EXTENDER เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โดยรวมนะครับ เรามาทิ้งท้ายกันที่ด้านหน้ากันดีกว่า ครับสำหรับ MG EXTENDER คันนี้นะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวผมที่มีการปรับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ทั้งด้านหน้าตาและด้านท้ายของเขานะครับ ที่เป็นจุดไฮไลท์หลักเลย ที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้เห็นก่อนหน้านี้ที่เป็นเป็นรูปที่มาจากเมืองจีนนะครับ แต่พอมาเห็นคันจริงเนี่ยในความรู้สึกส่วนตัวผมอะ่ะผมรู้สึกว่ามันสวยกว่าในรูปมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าใครชอบหรือว่าเป็นแนวทางที่เป็นแบบนี้นะครับ คันนี้จะตอบโจทย์ได้มากๆเลยครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในลักษณะกระบะที่ดูดุดันขึ้นและดูหน้าตาดูมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ และสำหรับการเปิดตัวและรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็คงต้องไปดูกันที่งาน Motor Show ในสิ้นเดือนมีนานี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ